บ่เห็นกับข้าวไหมพี่น้อง ต้องเอาขึ้นสูงกว่านี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า อีฟ พีระดา ชาแนลจ้า มากินตำบักหุ่งมื้อนี้ มื้อนี้สั่งไลน์แมนมากินนะพี่น้อง ตำปูปลาร้า ที่ยกขึ้น ย้อนบ่ถึงเลยพี่น้อง ต้องเอาตั้งขึ้นกว่านี้เนาะ รอสักครู่พี่น้องจ้า มันบ่ฮอดจังซี่เลย หมดแล้ว ขาตั้งกล้องสิมาทันทีเลย <laughs> สิมาทันทีเลยบ่เห็นกับข้าวนะพี่น้อง เห็นบ่ บ่เห็นตำบักหุ่งไหม บ่เห็นตำบักหุ่ง บ่เห็นตำบักหุ่ง กระเถิบมาอีกจ้ะเนาะ ว่าบ่ เอิ้นกระเถิบ กระเถิบ กระเถิบ กระเถิบมาก็จะเห็นอันนี้แล้ว เห็นสภาแล้ว วันนี้สั่งไลน์แมนมากินพี่น้องจ้า โอ้ ได้สีตำบักหุ่งเนาะ ตำปูปลาร้า สีตำบักหุ่ง โอ้ บ่แม่น ได้กินพริกนี่ก็เผ็ดแล้วเด้อพี่น้อง สั่งเผ็ดบ่ทันว่าซั่น ไข่ทอดมื้อเช้านี่นะ ไข่เจียวด้วยนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทอดดีกว่านะ เนื้อมากกว่านะพี่น้อง มา ลงมือกินเถอะ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม วันอาทิตย์วันของครอบครัวด้วยนะ วันแห่งครอบครัว ครอบครัวบ่อยู่ ไปต่างจังหวัด อยู่แต่อีฟ พีระดา กับแมว ให้น้องสั่งไลน์แมนมาให้กิน สั่งเองบ่เป็นว่าซั่นน่ะ โอ้ย ซิมตำบักหุ่งกันนะ ถ้าน้องบอกว่าร้านนี้แซ่บ มันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วเนาะ แต่ว่ามันเผ็ดแต่บัดนี้สั่งเผ็ดบ่ทันว่าซั่นน่ะ เบิ่ง ข้อยสิซีดบ่น่ะ ข้อยสิซีดบ่บาดนี้น่ะ เผ็ดอีหลี แล้วบ่เป็นหยัง กินได้ บ่เรื่องมาก พี่น้องจ๋า ขอประทานโทษถ้ากินเส้นตำบักหุ่งหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กินแต่ขนมเส้นเอาเด้อ มันเผ็ดเลยพี่น้อง กินเผ็ดบ่ได้หรอ แต่แซ่บ นัว นัว นัวเลย บ่มีหวาน ดีมาก นัวขึ้นมาเลย ถูกต้องตามหลัก ตามหลักตำบักหุ่งอีสานปะ นัวนำ หรือว่าบ่กินตำบักหุ่งนะ เบิ่ง ข้อยสิกิน โอ้ย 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 ขอประทานโทษพี่น้องเอ้ย เป็นหยังล่ะเนี่ย โอ้ย โอ้ย เผ็ด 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 โอ้ย โอ้ย เป็นหยังล่ะเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตาย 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 ซื่อๆ ของข่อยบ่นี่ โอ้ยเนาะ มาเงิดเถอะเนาะบาดนี้ ดีแล้วข่อยค่อยๆ กินนะพี่น้องเอ้ย ถ้ากินฟ้าวกว่านี้แล้วข่อยช่วยแล้วนะ โอ้ ตายแล้ว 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 กินผู้เดียวเลยเว้ย ผมข่อยหรือเปล่า <laughs> โอ้ ห้องมันฮ้อน ทั้งเผ็ดเลยวันนี้ โอ้ย บ่กล้าเปิดพัดลม พัดลมมันสิเข้าไปน้องนะ เข้าแล้วเสียงวือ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 เลย บ่เป็นตาฟังเลย ดีได้ค่อยๆ กินนะ บ่งั้นเข้าปากงับ กินผู้เดียวบ่เป็นหยัง ว่ากัน ตีไป ตีทางไลน์ไป กำลังสิกินเส้นบักหุ่งเบิ่งก็ได้ เนาะ ได้กินแต่น้ำมันเท่านั้นน่ะ ตอนมันก็สิกิน กินได้เทื่อละตอน เทื่อละเส้นเอาไว้นะ โอ้โห เน้นขนมเส้นนะเด้อพี่น้องว่าซั่น มากินโชว์ว่ากินเผ็ดบ่ได้ <laughs> มากินโชว์ว่ากินเผ็ดบ่ได้ว่าซั่น เออ เว้ย หาเม็ดข่อยกับเผ็ดพี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยัง กินได้ แซ่บ แซ่บ แซ่บอยู่ มื้อนี้สั่งไลน์แมนมากิน ชอบกินเส้น ชอบกินน้ำบักหุ่งนะ ชอบกินน้ำบักหุ่ง กินขนมเส้นกับน้ำมันว่าซั่น เผ็ดจนกินผักบ่ได้เลยว่ะ เผ็ดต้องเอาผักแก้แล้วเนาะ โอ้ 5 เม็ดกับเผ็ดเม็ดบ่ มันสิหลายกว่า 5 เม็ดบ่ โอ้ ผักแซ่บเลยพี่น้อง ผักแซ่บเลย ผักแซ่บเลยบัดนี้ เอาว่ะ กินบักหุ่งของแท้ต้องซีด บักหุ่งของแท้ต้องได้ซีดไปเถอะ นี่นะก้อย หูน้ำตาแตก เหงื่อออก <laughs> อ่ะ พี่น้อง ส่ำนี้แล้วเนาะ ข้อยก็บ่มีคลิปลง ก็หาลงกินไปเรื่อยข้อยอะ สิไปเฮ็ดคอนเทนต์กินก็ได้เนาะ ให้มันได้งานก่อนแล้วพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปกิน ถ่ายไปก่อน <laughs> แซ่บ ถืกใจคนอีสานเนาะ ได้ความนัว ได้ความเผ็ดนี่ข้อยยอมแพ้แล้วค่ะ <laughs> ขอบพระคุณที่ติดตามช่องอีฟ พีระดาเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดก็เบิ่งย้อนหลังกันแล้วเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ